เฮ้ยวันนี้อากาศดีนะ เฮ้ยเธออยากไปที่ไหนป่ะ เหนื่อยไหมหรือเป็นยังไงอยากรู้ได้เปล่า
ไม่มีไม่มีสัญญาณตอบรับไม่มีไม่มี reaction กลับไม่มีไม่มีไม่มี
ฉันก็ไม่พูดไม่พูดฉันก็ไม่รู้ไม่รู้
เป็นไรก็ไม่บอกงั้นไรก็ไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก oh no ทำยังไงกันต่อหรือว่าฉันต้องพอได้แค่ถามไป
เธอตอบมาแค่ UMM UMM บรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้
เธอตอบมา
แค่ UMM UMM แต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงเราต้องสวย
ใครก็ได้ช่วยด้วย help me please ใครก็ได้ช่วยด้วย help me please
LYKN โอ้ยอีมันจะสิ้นเลยดีแบบนี้สถานการณ์มันมีอาการว่าชีวิตเจอไม่ happy แค่อยากจะดีดีกับเธอสักทีที่แต่ปัญหามาอยู่ตรงที่ฉันดันไม่รู้ซะนี่
ว่าฉันนั้นงอนนั้นขอโทษเธอไงเพราะยังไม่รู้ในสามว่าเธอโกรธตรงไหนพร้อมทำทุกทางที่เธอนั้นจะให้อภัยขอเชื่อในวันที่สำคัญในมาเลย
เป็นไรก็ไม่บอกงอนไรก็ไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก oh no
ทำยังไงกันต่อหรือว่าฉันต้องพอได้แค่ถามไป
เธอตอบมาแค่ UMM UMM บรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้
เธอตอบมาแค่ UMM UMM แต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงเราต้องสวย
ใครก็ได้ช่วยด้วย help me please
นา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 
เธอตอบมาแค่ UMM UMM บรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดี
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร
ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้
เธอตอบมาแค่ UMM UMM แต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงคราวต้องสวยใครก็ได้ช่วยด้วย help me please
ใครก็ได้ช่วยด้ว
Help me please.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยหนุ่มๆวันนี้มา5หนุ่มเลย
สตูคึกคักมากนะเมื่อกี้
จริง
กล้องเยอะสุดๆวันนี้
เอาแนะนำตัวอีกทีหนึ่งได้ไหมจ้าขออภัยเหนื่อยไหมหรืออยากจะหอบนิดนึง
ครับผม ได้เลย
ได้เลยนะอ่ะเริ่มเลย
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
เย้ใครชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงคะเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมวิลเลียม LYKN ครับ
จ้ะ
สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
อ่าฮะ
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ
ครับ
สวัสดีครับตุ้ย LYKN ครับ
น่ารักเนาะเขาไม่ยืนเรียงกันแบบนี้เวลาแนะนำเนาะเขามีจังหวะของเขาอย่างนี้เนาะ
ใช่ไหมจัดมาแล้วเรียบร้อย
อันนี้ซิงเกิลที่ 2 ยังคงความเป็นตัวตนความสนุกความสดใสน่ารักถามจริง ๆ เพลงชื่ออืมจริงๆเหรอ
น้องเขาร้องอืมอืมใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่อืม
เหมือนแบบว่ายังไงเขาตอบเรามาแค่
อืม
อืมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็จริงๆผมอิงจากชีวิตจริงเลย
นี่
ของตัวเราเลยเหรอ
ของทุกคน
ของทุกคน
ของทุกคนละกัน
เราช่วยเพื่อน
อย่างเช่นแบบมีบางคนมีแฟนหรือมีคนรักเงี้ยเขางอนเนี่ยแต่ว่าเขาไม่กล้าบอกเราว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอืมอืมอ้าวเราก็ไม่รู้เนี่ย
จ้ะ ก็เธอไม่สังเกต ถ้าเธอสังเกตเธอก็จะรู้ไง
อันนี้ตัวแทนผู้หญิงมาแล้วหนึ่ง นี่แหละคนที่ตอบอืมอืมอยู่ตรงนี้
ไม่อันนี้ตอบเป้าไม่เป็นไร
ดูไม่ออกว่า
ดูไม่เป็นอะไร
ก็เลยมาเป็นเพลง
ครับผม
แต่อีกหนึ่งอย่างที่ยังคงแบบว่าคงความเป็นตัวตนของ LYKN ก็คือท่าเต้น เราเต้นกันฉ่ำมากเลยนะ
เต้นยับอะ
มี challenge ด้วยใช่ไหม
ใช่
challenge ต้องเต้นแบบเราเมื่อกี้เหรอ
ใครจะไปเต้นได้อ่ะ
ตกใจแบบเวอร์ชันง่ายลงมาหน่อย
นี่เมื่อตะกี้เอาจริงๆพี่แจ็คเนี่ยเตรียมกับพี่แล้วนะ
จะยกพี่
ท่าที่จับขาเพื่อนอะ
เหวี่ยง
เหวี่ยงกัน
นี่ไง
นี่
นี่ไงนี่ไง
จะ challenge นี้ป่ะ
อันนี้ป่ะเป็น challenge
ไม่ใช่
เก็บไว้ดีกว่า
เดี๋ยวรอพี่ออฟทำประกันก่อนแล้วเรา
อ๋อเดี๋ยวค่อยมาลองกัน
อันนี้ challenge พี่นุ้ยดีไหม
อ่ะ challenge ยังไง challenge ยังไง
challenge ยังไง
ง่ายๆเดี๋ยวผมสอน
สอน
ท่าของจริงเนี่ยมา
เยอะเลยครับเยอะมาก
ดีมากเอาอย่างนั้นแหละถู
แต่ว่าคอนเซ็ปต์ท่าเต้นมันจะเป็น
กแล้ว
feel แบบว่าเหมือนแบบเราไม่รู้ต้องทำยังไงอะครับเขาบอกมาแค่อืม
เอางี้ขอท่าเต้นจริง ๆ ก่อนท่าเต้นถ้าเราเต้นเต้นท่อนเนี้ยจะเต้นยังไงข้างหน้าก็ได้ข้างหน้า
แบบท่าเต้นเลย
เออ มา
พร้อมกันเลยนะ
เอาพร้อมกัน
เอาพร้อมกันพร้อมกันให้พื้นที่นิดนึง
ที่จะหลบที่หลบไหม
ถ้าเต้นโฮงแล้ว
สมมติเต็มเต็ม
ไม่เต็มเต็ม
TikTok นะ
เอา TikTok หรือว่าเต็มเต็มเลยเนี่ย
เอาเต้นเต็มๆก่อน
เต็มเต็มก่อนเต็มเต็มก่อนทีนึง
หนึ่ง
5 6 7 8
เธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อืมครึมแบบนี้ไม่ค่อยดีถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไรถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่รู้เรื่องไงแค่อืมอืม
แต่ว่าฉันเริ่มซึม
ซึมคงถึงคราวต้องสวย
ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please
พี่ได้แค่ Help me please เลย
ไม่น่าขอเวอร์ชันนี้เลยเนาะ
อันนี้แค่เวอร์ชันเต็มไง
TikTok TikTok
เอาเวอร์ชัน
ง่ายเลย
แค่ครึ่งบน
แค่ท่อนบน
แค่ท่อนบนข้างล่างยืน
ข้างบนพอ
สวยๆแล้วเลย
ยืนเฉยๆโอเค
อะยังไงฮะ
อะไรดูนะ 5 6 7 8
เธอตอบมาแค่ UMM UMM แต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมแบบนี้ไม่ค่อยดีถามว่าเป็นอะไรก็บอกมันเป็นอะไรถามว่าเป็นอะไรก็บอกว่าเธอตอบมาแค่ UMM UMM แต่ว่าฉันเริ่มซึมซึมคงถึงคราวต้องสวย
เออฮะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ฉันทำได้
Help me please
ทำไมไม่ยากใช่ไหมครับ
ไม่ยากเฮ้ยมันง่ายลงมาเยอะนะ
ของน้อง Help me please เธอทำคู่ฉันสิ
นี่ง่ายแล้วเหรอ
เหมือนขออังเปาเลยอะ
น่ารัก
เฮ้ยแต่ง่ายขึ้นง่ายขึ้น
เออ เหมือนแบบเล่นกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนอย่างนี้เนาะ
ตามได้
สาวว่าทำยังไงดีง้อเขายังไงดี
เอาถ้าเกิดใครบอกว่า เอ้ยอยากไปติดตามอยากเล่นตามเรา search challenge อะไรอย่างนี้ยังไงคะ
ก็ใน TikTok เลยครับ เพลงแผ่นเสียงก็จะอยู่ใน LYKN Official ใน TikTok เลยครับผมก็สามารถเข้าไปเล่นแล้วก็ติด Hashtag ทั้ง LYKN หรือว่าUMM UMM Challenge ก็ได้เลยครับ
โอเค ซึ่งเมื่อวานนี้เนอะเราเพิ่งปล่อย MV ไป
ครับผม
วันแรก แล้วมาที่นี่เลย
ที่แรก
รายการแรก
โชว์ครั้งแรกเลยครับผม
โอ้ขอบคุณมาก
นะ ฝากเพลงหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับสำหรับใครที่อยากติดตามพวกเรานะครับ ตอนนี้พวกเราปล่อยเพลงซิงเกิล2ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ชื่อเพลงว่า UMM UMM ถ้าใครอยากฟังไปฟังได้ที่ YouTube Riser Music นะครับผม แต่ว่าเราก็มีเพลงแรกของพวกเราด้วยก็ชื่อว่าเพลง
เลิกกับเขาเดี๋ยวเราเป็นเพื่อน AI
ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยครับ LYKN Official ฮะ
ค่ะ น้องๆน่ารักมากขอบคุณ LYKN ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.